สวัสดีค่ะ พิเศษใส่ใจมาแล้วค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเมนูกิมจิผัดซอสโคชูจัง หน้าตาของเมนูนี้เป็นแบบนี้เลยค่ะ และก็มีวัตถุดิบง่ายๆแบบนี้ด้วย วัตถุดิบหลักๆเลยเนี่ยนะคะ ก็มีกิมจิค่ะ มีเนื้อหมูค่ะ แล้วก็มีพริกโคชูจัง และก็มีเครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆ กระเทียม เครื่องปรุงรส แล้วก็ผักโรยหน้า แล้วก็มีงาขาว แค่คุณมีวัตถุดิบตามนี้นะคะ ทุกอย่างสามารถเลือกตามที่คุณพอใจ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูค่ะ ใครที่ชอบมันหน่อยก็จะเป็นหมูสไลด์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นหมูสามชั้นสไลด์ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครชอบเนื้อล้วนๆนะคะ อาจจะเป็นเนื้อสันคอ เนื้อสันใน ได้หมดเลยค่ะ ส่วนกิมจินะคะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ แต่จานนี้เนี่ยนะคะ เราหมักเองกับมือเลยนะ เราเคยทำคลิปเอาไว้แล้วยังไงไปย้อนดูกันนะคะ กับเรื่องเสริมภูมิต้านทานเพิ่มโปรไบโอติกด้วยกิมจิค่ะ มาเริ่มต้นการทำเมนูนี้กันด้วยการซอยกระเทียมค่ะ ซอยแล้วก็สับๆๆๆๆเลยนะคะ และเราก็จะเอากระเทียมนี่แหละค่ะไปผัดกับน้ำมัน เมื่อเราผัดกระเทียมหอมแล้วค่ะ เราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลย ใส่หมูสไลด์ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ พอเนื้อสัตว์สุกนะคะ ก็ใส่เนื้อกิมจิลงไปต่อเลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ให้สุกพอๆกัน และเราก็ตักซอสโคชูจังค่ะ ใส่ไปสัก1ช้อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ต่อด้วยการปรุงรส เราจะเพิ่มความเค็มความหวานกันสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็อย่าเติมเยอะนะ เพราะว่าในซอสโคชูจังเนี่ยค่ะ บางยี่ห้อเนี่ยนะคะ เขาก็เติมรสมาแล้วประมาณหนึ่งด้วยนะ ยังไงก็ต้องชิมก่อนนะคะ เมื่อเราได้รสชาติที่เราชอบแล้วนะคะ ก็โรยงาขาวไปสักนิดนึงค่ะ รสชาติของเมนูนี้ก็จะออกหวานนำนะคะ แล้วก็ตามด้วยเค็มปะแล่มปะแล่มนะ ก็จะมีความเผ็ดของซอสโคชูจังนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าไม่เผ็ดมากหรอกค่ะ โรยงาขาวไปแล้วทีนี้เราก็เตรียมผักโรยหน้าค่ะ ใช้ต้นหอมนี่แหละค่ะ ซอยๆๆๆแล้วก็โรยหน้าตกแต่งให้สวยงาม ก็จะออกมาหน้าตาน่ากินแบบนี้แหละค่ะ เมื่อเราได้ผัดกิมจิซอสโคชูจังเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ต้องเตรียมข้าวสวยแล้วค่ะ ยิ่งถ้าได้ข้าวสวยที่เป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยแล้วนะ เหนียวหนึบหนับอร่อยเต็มคำ นึกแล้วฟินเลยค่ะ หรือถ้าใครลดน้ำหนักไม่กินข้าวนะคะ เราก็หาผักสลัดนะ ผักคอสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เอามาห่อ โอ้โห แล้วก็กินเนี่ยนะ โอ้โห ฟินอีกแบบนึงนะคะ ลองดูนะ ทำง่ายๆ ทำที่บ้าน ทำกินเอง อร่อยและได้ความภูมิใจด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบเลย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ และสุดท้ายนี้เราฝากช่องพิเศษใส่ใจของเราไว้ด้วยนะคะ เจอกันเมนูหน้านะจ๊ะ วันนี้สวัสดีค่ะ